ถ่ายยังถ่ายแล้วถ่ายแล้ว สารอ สวัสดี
ตอนนี้พระเอกเรามาแล้วครับ
มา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  นั่งลงนั่งลง อาซื้อไก่ด้วย
น้องไอซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เลย ตกใจหมด
สื่อมวลชนมารอน้องไอซ์ไง
มาช้ายามดีกว่าไม่มา
โอ้ยคิดว่าไม่มานะคิดว่าไอ้ไม่มานะ
ว่าไอ้ไม่มาครับ นะครับต้องถ่ายตัวไหนเอ่ย
ก็ถ่ายแล้วถ่ายหลังค่ะ ขอบคุณมากขอบคุณมาก น่ารักดูในทีวี โอ้ยน่ารักดูทีวีโอ้โห
เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับถ่ายรูปได้นะครับ
โอ้ยแสดงความดีด้วยนะ
ไอ้ก็รับก่อนแล้วนะน้องไอ้ ไอ้ตากแดดมาร้อนๆเลย
ว่างจะมา
หล่อใจละลายเลย
ไม่ใช่สอง อะไรนะ เอาของ ถ่าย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 
ไอ้น้องไอ้ขอสักรูปหน่อย
แบ่งความหล่อให้พี่จะครึ่งหน่อยนะ แซวกันเล่นนะครับกับทำไงนะ
ลองดูลุงพลต่อเลย
กำลังถ่ายแล้ว เชิญเลยนะครับ
มีโทรศัพท์กันนะครับ มองกล้องครับหนึ่งสอง ภาพหนึ่งนะครับกันเสียงหนึ่งสอง ครับผม
อะไรถ่ายเขาลงไอหมด นั่นเป็นละปูน
อ๋อครับ
นี่เชียงใหม่ เชียงใหม่ไกลนะ
บรรยากาศ FC จากเชียงใหม่นะครับมาให้กำลังใจลุงพลแล้วก็ถ่ายรูปกับพระเอกของเรานะครับ นี่เลยน้องไอซ์นะครับพระเอก เป็นดาราแล้วเลิกเป็นนักข่าวแล้ว
พรุ่งนี้ไอเดินแบบ อย่าลืมนะครับช่องไอซ์สารวัตร
นั่นไง
สารวัตรครับ
ไม่ได้ขายของมาตั้งหลายวัน
สารวัตรแล้วก็ช่องป้าแตนกับลุงพลด้วยนะครับ
นี่ครับความน่ารักของน้องไอซ์นะครับ
ลุงพลลุงพลไหนลุงพล
คนอยู่ข้างนอกครับ
ลุงพลลุงพล มาจากเชียงใหม่
เชียงใหม่เจ้า
ถ่ายรูปลุงพลหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย
จะให้ให้ข้างในนี่นะ
ข้างนอกข้างใน
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แต่ชมันเหยียบ ไอ้บอกบอยไอ้ด้วย ไอ้ด้วย
มาถ่ายนะ
จ้าสวัสดีจ้า แม่นั่งข้างบนก็ได้ครับจะได้ไหม
แม่แม่แม่มีอ้วกหลานติดใส่เสื้อใส่ผ้าขอโทษเด้อถ้ามีกิน มาลูกมามาถ่าย
ถ่ายเลยครับถ่าย
ไม่อ้วกครับ เมารถเหรอ
ค่ะเมารถนี่หลานเล็กนี่มาซื้อเสื้อผ้าเปลี่ยนใหม่น้องราชามาลูกมาน้องราชา เอ้ยถ่ายกับพี่ไอลูกมานั่งลงนั่งลง เห็นแต่ในทีวีน้องไอ อ่า อ่ะยกมือกดไลค์ลูกราชา น้องราชากดไลค์ มาจากท่าตุพนมนะคะเด้อ FC อยู่ใกล้ๆเนี่ยอยากมาเมื่อใดก็บ่ได้มาจากเทื่อก็มีโอกาส
ทำไมอ้วกครับเมื่อกี้ทำไมอ้วกครับ
ขอบคุณครับ
ไม่รู้อ่ะไม่หัว
เมารถ
เมารถเหรอครับ
มาทางภูพานน้อยเนี่ยมันโค้งมันคด ขอบคุณมากค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับน่ะ
หกปีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จากยโสธรนะคะ ให้กำลังใจค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปได้นะครับ
ย้ายทะเบียนบ้านมายังคะ
ให้กำลังใจพอดีบ้านปู่อยู่ที่
แล้วก็น้องไอซ์สารวัตร
ติดตามข่าวช่องอมรินทร์แล้วก็ช่อง สามสิบสอง ตลอดค่ะไทยรัฐทีวีนะคะให้กำลังใจ ก็ในฐานะสื่อด้วยกันที่มีความรู้สึกว่าถ่ายถ่ายทอดเล่าละเอียดเรื่องราวละเอียดที่สุดนะคะแล้วก็ตั้งแต่ต้นเลยน้องสองคนกับตีเนาะที่ให้กำลังใจพอดีวันนี้มาเยี่ยมปู่เลยแต่เดี๋ยวงวดหน้ามาพี่จะเอาของมาฝากนะให้ผู้อยู่เบื้องหลัง นะคะลูกให้กำลังใจค่ะ เป็นจำลองเหตุการณ์อะไรหลายอย่างเลยเห็นแล้วหัวเราะมาก
ผมก็ติดติดแล้วครับอมรินทร์ตอนนี้ดูทุกวันวันไหนไม่ได้ดูนี่ไม่ได้
ให้กำลังใจนะคะในฐานะสื่อด้วยกันนะคะ
ครับผม
น่าคิดว่าจะอยู่ไม่นานนะคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับอยู่ไปเรื่อยๆครับ
โอเคแล้วพักกันที่ไหนคะ
ผมพักผมพักในหมู่บ้านครับ พักในนี้แหละแต่ว่าอยู่บ้านไม่ถอนครับ
กี่เดือนแล้วคะที่อยู่ตั้งหลัก
สี่เดือนครับ
ค่ะ ให้ให้กำลังใจผู้สื่อข่าวทุกคนแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะในการทำข่าวตลอด ขอบคุณน้องๆมากๆนะคะโอเค
มาเจอพอดี มาพวก มาเร็ว
สวัสดีครับ
หน้าใสมาก คนหล่อ
ไปบ้านกกตูมครับ
เดี๋ยวจัดทรงผมนะจิวอ่ะยังไม่เสร็จเลย ตัดที่สกล
ที่สกลครับ
เป็นทุกอย่างเลย
ทรงผมมาเปิดหน้านิดหน่อยครับที่สารวัตร
มันยาวมันยาวมากเลยไม่ได้ตัดตั้งหลายเดือน
ธรรมดานะ เว้ย ไม่มีเชื้อโรคอะไรครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับไม่มีผม คนของใครครับ นัดไม่อยู่ทุกคน นัดไปหาเด็ก
รับไปไหน
ไปถ่ายงานครับ